ป๊ามาแล้ว ไปไหนอีก <laughs> มาแล้ว ไปไหนอีก หนูรออยู่นะ รอต่อไป ไปขับรถเองไป หนูรออยู่นะ ชายน้อย Teddy รออยู่นะป๊า รอป๊าอยู่ หนูรอป๊าอยู่ Teddy เก่งนะ Teddy ไม่เคยฉี่ในรถเลย หาวเลย Teddy นั่งรถ Teddy ไม่เคยฉี่ในรถ ฉี่ในบ้านตัวเอง Teddy จะไม่ฉี่ไม่อื้อเลย จะเป็นแบบ ชายน้อยที่มีวินัยมากเลย สะอาดมีวินัย นั่งรถเนี่ยไปไหนเนี่ย ก่อนขึ้นรถก็น้องก็จะฉี่ก่อน เนี่ยไปไม่เคยฉี่ในรถเลยอะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปรับพี่ใบเฟิร์นอีกนะ ชอบเที่ยวไหมลูก Teddy ชอบเที่ยวไหม ชอบไปเที่ยวไหม ไหนป๊าไปไหน มาแล้ว มาแล้ว ป๊ามาแล้ว